ใครพูดว่าไงนะ
มา จัน รา จันโอชาจะมา สอน คำขวัญวันเด็ก
นายจันโอชาจะมาสอนคำขวัญวันเด็ก
นายกเหรอ นายกเหรอโอ
ใช่ปะใช่ปะ
้
เขาชื่อจันโอชาที่ไหนอันนั้นนามสกุลเขา ชื่อจริงชื่ออะไรรู้ไหม
นายกชื่ออะไรรู้มั้ย หือ
พลเอกประยุทธ์
จัน
จันโอชา
นายกชื่อลุงตู่
ใช่ไหม ไหนไหนไหนท่องคำขวัญวันเด็กให้ฟังหน่อย เกรซรู้ไหม
ไม่รู้
เอ้าตายแล้ววันเด็ก
อ้าว
เด็กบ้านนี้ไม่รู้คำขวัญวันเด็กเหรอ
หนูก็ไม่รู้
อ่ะ
นี่ปารู้ปารู้ ให้เมียขึ้นรถตู้แล้วให้เมียสู้กับโจร
ไม่ใช่
<laughs>
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
สรุปให้เมียตายว่างั้นให้ตาย
ไม่ใช่เด็ก
<laughs> อ๋อ
เร็วๆ
ไทยดิ
อ๋อเด็กไทยเหรอเด็กไทยใจอะไร
เด็กไทยใส่
ไฟอะไร เอาไม่มีใครรู้เลยเอาเพื่อนเพื่อนรู้ไหม
ใฝ่ความรู้
เพื่อนเพื่อนรู้ไหมเม้นบอกหน่อยสิ
ไฟไฟ
อะไรนะ
ไฟไฟไฟ
ใฝ่
ตาม
เดี๋ยวเอาป๊าป๊าเอาจริงๆซีเรียส
ก็ไม่รู้นะ
ป๊าไม่รู้เปิด ไอ้นี่เดี๋ยวนี้เลย
ไม่เป็นไรให้เพื่อนบอกเลยเม้นบอกใครรู้อ่ะอืม
กายถามเพื่อนๆสิครับว่าช่วยบอกกายหน่อยว่าคำขวัญวันเด็ก ปีนี้คืออะไรพูดสิ พูดสิ
คำขวัญวันเด็กวันนี้คืออะไร
ไม่ใช่วันนี้ คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรครับใครรู้ช่วยบอกกายหน่อยพูดใหม่
คำขวัญวันเด็กปีนี้
คืออะไรครับ
คืออะไรคะ
ใครรู้ช่วยบอกกายที
ใครรู้ช่วยบอกใคร
ที่โรงเรียนเขาไม่บอกเลยนะ
เออเขาไม่สอนเหรอลูกเขาไม่สอนให้ท่องเหรอ
เจ๊เป็นไงเขาบอกมั้ย ไม่บอกอ่ะเฮ้ยโรงเรียนอะไรเนี่ย
หืม เจ๊ต้องท่องเลยนะพรุ่งนี้ที่โรงเรียนหนูมีงานวันเด็กอ่ะเขาต้องมีถามแจกรางวัลแน่นอนเลย
ไม่มีหรอก
มีพรุ่งนี้อ่ะผู้ปกครองเครือข่ายเข้าไปเลี้ยงอาหารเด็กอ่ะ ท่องไปนะคืนนี้กลับไปท่องให้แบบฝันเลยนะ กายท่องได้ยัง <laughs> อ่ะการบ้านวันนี้ คือ
นางเอก <laughs> นางเอก
อะไรนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนี่กายกำลังทำอะไรอยู่ครับ กาย
อะไรเจ้าอี้
กำลังอะไรนะ
เจ้าอี้
เวลากินข้าวไม่ลุกออกจากที่นั่งครับ
กำลังกินข้าวอยู่
กำลังทำอะไรอยู่ลุกมา
กำลังอมน้ำแข็งอยู่
ไหน ว้ายหลอลี่ น้องเกดกินอะไรคะ
กินยำจำค่ะ
นี่อะไรอ่ะ จานนี้คืออะไร
อันนี้คือ
เออ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะข้าวมันไก่ทอด
ข้าวมันไก่ทอดใช่ไหม อร่อยไหมคะ แล้วจานนี้ล่ะอันนี้ใครสั่งออเดอร์ น้องกาย
นั้นกินแค่นิดเดียว
น้องกายบอกว่าวันนี้อยากกินส้มตำมากๆเลยส่วนป๊าป๊า
โอ๊ยหมดแล้ว
ป๊าป๊าแบบว่า
หมดแล้ว สั่งมาทีหลังคนอื่นเหรอ
กินหมดก่อนเลยให้ดูทั้งโต๊ะ
หมดก่อน
ทั้งโต๊ะเรากินนี่นะคะ
หนูก็จะหมดแล้วป๊าป๊าหนูก็จะหมดแล้ว
ส้มตำเนี่ย ส้มตำเนี่ยแบ่งกันน้องเกดน้องกายสั่งข้าวมันไก่มาจานเดียวแบ่งกันส่วนแม่แอนกินส้มตำของเหลือ
เออ
ดูสิพ่ออินเลี้ยงดูไม่ดีเลย
อ้าว ดูเด็กหางานได้อีกทั้งนั้นนะ
<laughs> อ่ะกาย กายครับ
กระดูก
กระดูกวางไว้จานป๊าป๊าจานป๊าป๊า
ว่าอะไร
อ่ะ bye bye ก่อนต้องทำไงครับก่อนจบคลิปต้องทำไงครับ
บายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด
ฝาก
subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด sub กด
ช่องอะไรครับ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ช่อง
และ ช่องมาดามเอ็น
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง
ก็นี่ไง
อย่าลืมติดตามช่องทูมาดามด้วยนะคร
อัย่าลืมติดตามคลิปใหม่
บ
ด้วยนะครับ
น้องเกดสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวจะหันกล้องไปหาป๊าป๊าบ๊ายบายค้างไว้เกดบ๊ายบายค้างไว้เร็วๆบ๊ายบา
บ๊ายบาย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 
ย